ครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนโดนางฟ้าครับ ครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็เมล็ดเหมือนกัน เมโล เนทโล เอาไว้กราฟครับ เนทโล อันนี้ก็เฟอร์โล เฟอร์โลเย็บหนามเหี่ยวครับนี่ไว้กราฟเหมือนกัน อันนี้ลายหินอ่อนดีครับ ยูโฟเบีย ถังทองครับ อันนี้อนุบาลก่อนครับ เพิ่งปลูกครับ ฝนตกใส่ อนุบาลนะ ไม่ใช่อนุบาลเถอะแบบปลูก เพิ่งถอดรากเปลี่ยนดินใหม่ครับ เริ่มเบี้ยวอยู่ครับ นี่พามาชมนี่ครับ โรงเรียน ผสมผสานครับ ผสมผสานกันไป อันนี้ก็ อนุบาลก่อนครับ เมื่อวานฝนตกเลย จะรดน้ำดีไหมเนี่ย มีความชื้นสูง ปล่อยไปก่อน พรุ่ง พรุ่งนี้ค่อยรด นี่ อันนี้ก็เป็นปลูก แยกปลูกชำใหม่นี่ครับ กระทงสวยดีครับ ร้านก็ตุยไปนะครับ ตุยไป อันนี้ปลูกยากเหมือนกันนะ ปลูกยากมากเลย ต้องแปดต้น <laughs> ขยายอะ เหลือสองสามต้น ถ้าเป็นกอล์ฟปลูกง่ายครับ แค่แบบอาทิตย์ละครั้งรดน้ำครับ ถือว่าอยู่ได้ รากเริ่มออกแล้วกัน อืม อืม ครับ อันนี้ด่างสวยดีครับ ยูโฟเบียตัวนี้ อืม ครับ อันนี้ก็เทอร์บิเซน อันนี้น่าจะสามสี่วันแล้วไม่รดน้ำครับ เนี่ย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับ ครับ ข้างล่างก็เต็มเลย อืม ข้างบน นี่ก็ต้องแยกครับ แยก แยกไอ้ดินมันจะหมดสภาพนะครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้ก็ประมาณปี ปีครึ่งละเนี่ย ดินเนี่ย ครับ อันนี้ก็เพาะ อันนี้เพาะเมล็ดจากมือตัวเองเลยนะเนี่ย นี่ก็เพาะเมล็ดครับ เป็นด่าง ครับ กราฟก็มีครับ ถ้าแบบโตช้าโตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องขยายให้ไวครับ อืม อันนี้ก็ตัดตัดทำให้แตกหน่อเนี่ยเริ่มแตกมาแล้วครับ ถังทองพวกมิชินอบ แต่ว่าอันนี้สวยเนาะนี่เนาะ แต่หนามหดหน่อยครับ อันนี้หนามหดหน่อยครับ นี่ผมว่าจะกราฟเฮเล่เปล่าตัวเนี้ย ไม่ใช่ดิ อีเกิลเกียร์เปล่า อีเกิลเกียร์ ไม่จะกราฟครับ กราฟน่าจะ นี่ จะกราฟอยู่ ไม่ใช่เฮเล่ อีเกิลเกียร์ อันนี้ก็ตัดชำแล้วยากเหมือนกันนะครับ ไม่ได้กราฟนะชำเอา ก็ตุยไปหลายต้นเหมือนกันครับ ข้างล่างนี้จะเป็นแบบอนุบาลครับ อนุบาล กำลังเริ่มละแตกหน่อแตกอะไรออกครับ อนุบาลครับ อืม อันนี้กล้วย อันไหนจำได้ก็จะชอบบอกเนาะครับ อันนี้เล็กอยู่เลย ก๊อบ ก๊อบเล็กอยู่ครับ โคเปียโปก็จับแล้วไม่มีหนาม ก็เลยชอบ อันนี้หนูกินนะครับ หนูกินก็เลยแบบแยกหน่อดีกว่า ตอนแรกก็เป็นต้นเดียวแบบนี้ แล้วก็หนูกินตรงปลาย แล้วก็หน่อมันก็แตก แต่แบบแตก แตกแบบเยอะๆหน่อยเนาะ ดูซิว่าจะรอดไหมครับ เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็อันนี้ก็ชำไว้ รากน่าจะมาแล้ว แน่นแล้วครับ ก็มีหลายพันธุ์อยู่ครับ ต้อง ต้องแยกออกมาอยู่ มันต้อง มันต้องไม่ค่อยให้หน่อเนาะ พอเรา ถ้าเราปาดอย่างเงี้ย ปาดหน่อก็จะขึ้นออกมา ถ้าไม่ปาดเลยมันจะยาวอย่างเงี้ย อันนี้รีคอยเปล่า เมมรีคอย รีคอย ขนจะยาวๆอย่างเงี้ย อันนี้เต้น แต่นี่สี สีสวยนะครับ รีคอยตัวเนี้ย เป็นแบบขนสีทองครับ อันนี้ก็ถ่ายรูปขาย <laughs> เรียกไว้ก็เลยแยกไว้ครับ ถ่ายรูปขาย นี่ก็ปลูกไว้ก่อน เพียยังไม่ได้แยกเลยอันนี้ บางอันก็แบบเต็มฟอร์มแล้วยังไม่ได้แยกเลยครับ ยิมโนก็มีครับแต่แบบไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ เบบเบบ คอยรักษาไปครับ แสงหาแสงหน่อย อืม ก็นี่ครับ อันนี้ก็ปลูกปลูกใหม่ เปลี่ยนดินใหม่เถอะ ไม่ได้ปลูกใหม่เปลี่ยนดินใหม่ ครับ นี่ ตัวนี้เอาไว้แบบเก็บโชว์ครับ อืม นี่ก็จะเป็นอิโรซุมุด่างครับ อิโรซุมุด่าง นิโวซ่า นิโวซ่า อันนี้เหมือนจะเป็นแบบเม็ดพริกครับ เม็ดเม็ดพริก จะเหมือนกับแคมิเน่เม็ดพริกเนี่ยครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นิ้วเขียวเนี่ย นิ้วขจีใช่ไหม อืม อันนี้จะเป็นอีกลิคอยสีอีกสีหนึ่งครับ นี่ อันนี้ก็โคเปียโปเหมือนกัน ชอบโคเปียโป เมมไม่เท่า ขนสวยดีครับ ประมาณนี้ก็อะไรเนี่ย ขนเม่น ขนเม่น บางอันจำชื่อได้ บางอันจำชื่อไม่ได้ครับ มันแบบเป็นลูกผสมก็มีครับ หนามหดก็มีครับ นี่ก็เหมือนกับขนเม่นเลยครับ อันนี้ก็ไว้แยก แยกหน่อแยกอะไรครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าติดหรือยัง เอาไปซะแล้ว อันนี้ไปซะแล้ว เน่า เอาทิ้ง ยากเหมือนกันนะเนี่ย ครับ อันนี้ก็ช้ำอยู่ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ขยายไปเรื่อยๆครับ ขยายไม่สิ้นสุด โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวมีการอัปเดตอันไหนก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็ช้ำเหมือนกัน เพิ่งชำปลูกใหม่ครับปลูกใหม่ยังรากยังเดินไม่ดีครับ นี่ก็กราฟกราฟไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแบบปลูกไปเรื่อยๆครับ กราฟไปเรื่อยๆเต็มเลยเนี่ย อันนี้ก็ ตัดเอาไปชำครับ ชำเต็มเลยยูโฟเบียจะอยู่ข้างนอกครับ ยูโฟเบียถือว่าทนอยู่ นี่ ครับ ยูโฟเบียอันนี้ไว้กราฟเล่นๆแต่แบบ ไม่ได้เลย ตุย ยิมโนกราฟยิมโน ไม่ได้ ตุยหมดแล้ว หรือว่าแบบ ยังไม่สม สมบูรณ์ครับโอเคครับก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ